เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินบรรยากาศฟินๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันครับ หลังนี้พร้อมเข้าอยู่ได้เลย พื้นที่ก็เยอะครับหนึ่งไร่กับอีกสามสิบสองตารางวา เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงหน้ากว้างติดถนนคอนกรีต รูปแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามครับไม่เบี้ยวไม่เอียง พื้นที่สูงครับน้ำไม่ท่วมตรงนี้ครับไม่ท่วมแน่นอน ที่ดินดีมีความอุดมสมบูรณ์ครับต้นไม้เยอะร่มรื่นเป็นธรรมชาติ ตัวบ้านก็มีถึงสามห้องนอนเลยครับมีสองห้องน้ำมีห้องครัวห้องโถงด้วย ล้อมรั้วลวดหนามเรียบร้อยไฟฟ้าประปาพร้อมการเดินทางสะดวก อยู่ในแหล่งชุมชนบรรยากาศดี ใกล้ตลาดนัดใกล้โรงเรียนใกล้วัดนะครับ ใกล้ตัวเมืองสุพรรณบุรีแค่ยี่สิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองใกล้อำเภอดอนเจดีย์สิบห้ากิโล ใกล้เซ็นทรัลบางใหญ่กับเซ็นทรัลเวสเกต หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ พิกัดแปลงนี้อยู่ตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ดินหนึ่งไร่สามสิบสองตารางวาขายยกแปลงในราคาเพียงหนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาทเท่านั้นเองทั้งบ้านทั้งที่ สวยๆเลยตัวบ้านก็พร้อมอยู่บรรยากาศก็ดีเดินทางสะดวกนะครับ ท่านใดสนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะดูที่ดูบ้านก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ